เอาละค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้นะคะเราก็มาคาเฟ่ที่ลำพูน มาดูกันว่าจะเป็นไง เพราะว่าทำไมคะกันนาเชียงใหม่
นั่งไม่ได้ค่ะ
นั่งไม่ได้นะคะ
ใช่
เราก็คือตัวจี๊ดจ๊าดเลยนะคะว่า <laughs> งั้นมาลำพูนกันละกัน โอเค ร้านแรกเราไปดูกัน วันนี้เราจะไปกี่ร้าน
อ่า
ค่อยว่า
โอเคค่ะ
ค่อยว่านะเจ้า
ไปค่ะ
เมื่อกี้คือคนเยอะนะคะ เราก็มาร้านที่สองค่ะ ซึ่งคนก็เยอะเหมือนกันค่ะ รถก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ร้านอะไรนะคะกันนะ
โฟค่ะ FOH
โฟร์นี่ใช่ไหม
Full ใช่ไหมเขาย่อมาจาก
ฟูอ๋อ
Full of Happiness
อ๋อ รู้นะคะ FC เราจะได้ไปถ่ายรูปกันไหมนะคะ มาลุ้นกัน จ้า โอ้โห คนเยอะเหมือนกัน ยังไงดีคะทุกคน
หรือว่าเราจะรอ
เราไปวัดกันเหรอหรือว่าไง เราจะรออะไร
รอกิน
รอชิมใช่ไหม โอเค รอค่ะ ทุกคนคะนี้เราก็จะแบบมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือก็คือร้อนมาก เรามาดูกันว่าจะโพสกันได้กี่ท่านะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปค่ะ ทุกคนคะเราก็ได้กาแฟมาแล้ว ช่างภาพกำลังถ่ายภาพอยู่นะ แล้วเราก็จะลองมาชิม เพราะเราลองสั่ง
ไม่เหมือนกัน
ปกติเราจะกินอเมริกาโน่เนาะ ถ่ายไปเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ส้มค่ะ
อันนี้เป็นอะไร ส้ม
แต่ว่าอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นพีช
พีช
แต่เขาเรียกแบบพีชฟูเป็นชื่อเขา
พีชฟู
เรามาชิม
อืม
ก็
ดู
ดีอยู่
ดีค่ะ ฟังอยู่
แต่เราถาม คือเฟิร์นปกติเฟิร์นจะกินคั่วกลางเนาะ แต่เราก็ถามเขาก็บอกว่ามันจะเป็นแบบอ่อนผสมกลาง แต่คือไม่มีเข้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาบอกว่าพรีเมียมค่ะ
แต่เขาก็บอกพรีเมียม เราก็เลยโอเคจัดไปค่ะ นี่คือร้าน
Four
Four
Full of happiness
Full of Full of เอาตรงนี้
of happiness
<laughs> Full of happiness นะคะที่ลำพูนนะคะทุกคน ยังไงก็มาได้
อืม
อ่ะแล้วก็ถ่ายรูป อันนี้เหมือนเปรียบเสมือนบ้านเราบ้าน ร้านกาแฟ Coffee at Home จริงๆเลยนะ ก็ หมดแล้วค่ะ บาย ร้านห้อมนะคะ ห้อมก็คือฮู เราก็มาร้านที่2หรือ3 3
สาม ร้อนมากค่ะ
แสงสวยนะ ดูดิ
เออ ฮ้อน
ฮ้อนค่ะ ฮ้อนแปลว่าร้อน ร้านห้อม ห้อมแปลว่า อะไรนะ แปลว่ารู แปลว่าหูรู
หรือว่าจ็อบ
เขาก็จะขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ
โอ้เนี่ยเป็นแบบที่เขาใส่ไหมเนี่ย
อ๋อ แล้วเป็น outdoor นะจ๊ะ วิดีโอนี้ สุดท้ายเรามาจบกันที่วัด
อืม
หริภุญชัยนะคะ แต่ก็ในความที่ อันนี้นมัสการเนาะ
มาไหว้พระเหรอค่ะแต่ว่า โควิดเขาไม่ให้เข้าไป
เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ ก็จะได้อยู่แค่ข้างนอกตรงนี้
ใช่
แล้วก็แวะ ซื้อลอตเตอรี่นิดนึง <laughs>
สักนิด
จบทริปลำพูน